ขอต้อนรับเพื่อนๆ และทุกท่านเข้าสู่เกม Shadow of the Tomb Raider อย่างที่เห็นนะครับ เกมนี้เป็นเมนูภาษาไทย ใช่ครับ ผมไปลง mod มา ซึ่ง mod มีแจกฟรีอยู่ เพื่อนๆ ลองไปหาดูนะครับใน Google นี่แหละ ลองค้นหาเอา ส่วนตรงนี้คือเกม Shadow of the Tomb Raider แท้จาก Steam นะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่เกมมันเปิดตัวใหม่ๆเลย ผมเคยเล่นจบไปแล้ว ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะ คิดว่าน่าจะประมาณสักสามครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนื่องจากว่ามี mod ภาษาไทยแล้ว ซับไตเติลคำบรรยายคำแปลต่างๆ จะเป็นภาษาไทยซะส่วนใหญ่ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ นิดนึงนี่นะครับ เนี่ยเวลาณปัจจุบันเลย วันที่สองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้ลองเล่นดูแล้วนิดนึงนะครับ เพื่อดูว่า ซับไตเติลแปลเป็นยังไงบ้าง ถือว่าทำมาดีนะครับ และดีเกือบๆมากแล้ว ผมชอบ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีคำแปลมาเป็นภาษาไทย ในบางประโยค บางการสนทนาเนี่ย มันเปลี่ยน การพูดคุยค่อนข้างจะเร็วนะครับ ผมยังอ่านไม่ทันนะครับ ผมลองฝึกอ่านออกเสียงดูแล้ว บางทีอ่านไม่ทัน ถ้าหากว่าผมเล่นเกมนี้แล้ว ผมอ่านคำบรรยายคำแปลไปด้วยไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมพยายามที่จะอ่านให้ทันก็แล้วกันนะครับ แต่ไม่รับปากนะ เอาล่ะ เราเข้าใจกันตรงนี้แล้วก็เล่นกันเลยนะครับ ผมจะเล่นใหม่เลยนี่ อืม อะไรวะเนี่ยทำโคศูนย์อันนี้ผมเข้าผิดแล้วเนี่ย ต้องเริ่มเกมใหม่สิ โอเค ตื่นเต้นนะครับ ผมอยากจะรู้เนื้อเรื่องแบบเข้าถึงอะแต่ว่าที่ผ่านมาเราเล่นโดยที่เข้าใจภาษาอังกฤษเพียงน้อยนิดนะครับ ทำให้รู้เรื่องคร่าวๆ นิดๆ แต่เอาละเชื่อว่าหลังจากที่มีการแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย ผมคงจะเข้าใจเรื่องราวได้มากขึ้นนะครับ ใจจริงอยากจะให้แปลตั้งแต่ Tomb Raider นะครับ สองศูนย์หนึ่งสาม แล้วก็ Rise of the Tomb Raider จนทั้งสองภาคเนี่ยนะครับ อยากเล่นมาก แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ ถ้าผมมีเงินผมอยากจะสนับสนุนคนที่หรือว่าทีมงานที่แปลนี้ แปลเกมเนี้ยนะครับให้ แต่ขออภัยจริงๆ <laughs> ผมก็ขอบคุณมากที่แปลแล้วมาให้เล่นฟรีๆ เอาละนะครับ ผมจะเล่นแบบธรรมดาเลย การตั้งค่าภาพ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะ เออ เราโม้มากันตั้งเกือบสามนาทีแล้วนะครับเอาล่ะ เรามาดูกราฟิกก่อนนะครับ การ์ดจอที่ใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกนะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า Gen แปด นะครับ แปดพันสี่ร้อย แรม สามสิบสอง บัส สองพันสี่ร้อย เลย เดิมๆนะฮะ ส่วนภาพนี่ผมเปิดสุดแล้วกัน อ่ะ ดูดีว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามันไม่ไหว frame rate ร่วงกระตุกอะไรแบบนั้นผมก็จะปรับลดลง ถ้าหากว่าภาพไม่ชัด ดูไม่แจ่มแจ้งอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็โม้มาเยอะเลย เริ่มกันดีกว่านะครับ เสือดาวมาทำอะไรตรงนี้ ระวังโดนยิงนะ <laughs> นะครับ ดูสิฮะ แปลยันหน้าตาโหลดนะครับ เงามัจจุราชตำนานนักล่าสุสาน เริ่มเกมแล้วนะครับ นี่นะครับ ภาษาไทยโดย easy mod dot org เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ไปเยี่ยมชมของอผลงานของพวกเขาได้ นี่ครับเขาแปลมาเลย แต่ว่าตรงนี้ล้นๆหน่อยนะครับ แต่ได้รับการอะไรนะ นั่นนะครับ มันล้นนะครับ ฝั่งขวา ไม่เป็นไร เท่านี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ผมว่าคนไทยเก่งนะ อืม ไมค์เชอร์ล็อกนะครับ ก็รำลึกถึงเขานะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใคร แต่ดูจากตัวหนังสือแล้ว ดูจากบทแล้วน่าจะเอ่อเป็นทีมงานหรือว่า หรือว่าผู้ล่วงลับไปนี่แหละนะ แต่ว่าถ้าผมเดาผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมจะเบากว่าเสียงพูดไปมากน้อยแค่ไหน ตอนหน้าก็เอาไว้ดูกันนะครับ อยากให้ปรับเสียงเกมเพิ่มขึ้น เสียงพูดลดลงก็บอกได้นะครับ แต่ผมจะปรับในในแบบฉบับของผมก่อน เอาละฮะ Square Enix ฮะ สวยแล้ว อยู่บนเครื่องบินว่ะ คุณกำลังทำอะไรน่ะ ฉันจะประคองมันไว้ ดูทรงแล้วเหมือนเครื่องบินกำลังจะตกนะครับ เอาแล้วฮะ ลอล่ามานั่งที่นั่งของกัปตัน ดูเหมือนกัปตันจะซี้แงแก่ไปแล้ว คริสตัลไดนามิก ไม่มีร่มชูชีพ รู้แล้ว ใช่ มันคือความชิบหาย โอ้โห สถานการณ์ โอ้ เปิดแล้ว โอ้ พระสงฆ์ เตรียมโดดเลย บ่มีทาง โจนาเราต้องทำ คุณสติแตกไปแล้วหรือไง ลอล่า เราไม่มีทางเลือก ฉันจะไม่กระโดดออกจากเครื่องบินหรอก <laughs> ไม่ได้กระโดดนะครับ แต่ติดไปด้วย โจนาไปแล้ว เหลือเธอละทีนี้ มาแล้วฮะ ดำดิ่ง คาดเข็มขัด คาดไม่ถึง คาดไม่ถึง ต้องลดหุ่นแล้ว โอ้ ได้เว้ย เตรียม อืม สวยฮะ เตรียมรับแรงกระแทก เธอไม่ตายเหรอครับ ไม่งั้นเกมมันไม่เดิน <laughs> สองมือก่อน เจ้าหน้าเจ้าอยู่ไสเฮ้ย ผิด โอ้ยนะฮะ เหมือนเป็นเสียงบาดเจ็บนะครับ มีแต่ความมืด และเสียง โอ้ เห็นหน้าเธอแล้ว เธอสวยมากเลยนะ ให้ตายสิ นี่คือภาพจาก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกนะครับ ซึ่ง แม่นะ อยากจะมีเรเหลือเกินนะครับ บ้าเอ้ย ลาล่า เจ้าเป็นจังได
I'm here.
โจน่า ฉันติดอยู่นิดหน่อยอ่ะ
Just a little stuck. Uh,
แต่
rock pinned my leg.
มีหินมันทับขาฉันอยู่ อย่าขยับ เดี๋ยวฉันไปขอความช่วยเหลือ ไม่ไม่ไม่ ฉันตามทินิตี้มาติดๆ
I don't want to attract.
ไม่อยากให้ไผสนใจค่อยยามนี้ โอเคกำลังไป เดี๋ยวก็แล้วแล้ว เมื่อก่อนผมมี อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งซื้อตอนเปิดตัวได้สักปีหนึ่งแล้วมั้ง แล้วผมก็ขายทิ้ง เอาเงินไปดาวน์รถ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นเลเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังที่จะ งัดเอาขาตัวเองออกจากก้อนหิน เราต้องกด E รัวๆ อ๋อ ลืมบอก ถ้าเสียงแป้นพิมพ์มันเด้งเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไมค์มันห่างจากปากผมแค่ฟุตเดียว และแป้นพิมพ์ก็เช่นกัน กด E รัวๆ เรียบร้อยครับ อุ้ย บอกตามตรงนะ ผมไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยนะ ผมไม่ต้องการที่จะอยู่อะไรอับๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเธอก็คือลอล่านะฮะ แบกดันไปทุกที่ ดึงออกแล้ว โอ้ย ขาขา ชิบหายแล้วค่าดองตก <laughs> ออกมาได้แล้วนะฮะ โอ้โห ลอล่าเธออยากจะมีแฟน อยากจะแต่งงานอะไรกับเขาไหม ผมว่าไม่นะฮะ ขี้ เอ้ย บ้าจริง บางทีน่าจะไปทางนั้นได้นะ ผมพยายามอ่านให้ทันนะครับ บางทีต้องดูทั้งหมดแล้วค่อย รวบรัดอ่านนะ แต่ถ้าเกิดเป็นประโยคยาวก็คงต้องอ่าน อ้าว เออ ต้องกดเดินนะครับ อืม ตบ กด <laughs> กด ดับเบิลยู เออ ต้อง ต้องบอกว่า ผมนี่ เหลือเชื่อกับพี่เบลิเฟอร์เรามากเลยนะครับ หลายๆท่านคงจะรู้จักเนาะพี่เบลิเฟอร์เนาะ เขาทั้งอ่านทั้งเล่นทั้งแปลภาษาอังกฤษในเวลาเดียวกัน นี่ผมอ่านไทย อ่านคำไทย ออกเสียงเป็นไทย ผมยังตะกุกตะกักเลยนะฮะ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูก แต่พี่เบแกลื่นไหลมากเลยนะครับ สุดจริงฮะ พี่ชายคนนี้ผมรักมาก นะ แล้วก็ตามดูตลอดเลย อ่ะ อันนั้นก็พี่เบลิเฟอร์นะครับ เขาคือไอดอลของเรา ขวัญใจของเรานะครับ เออ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ฟันเธอ สุดยอดจริงๆ เห็นแล้วครับ ตะขอเกี่ยวข้าว อืม นี่แหละ เดี๋ยวหน้าปังหน้าอะไรนี่ก็ได้ใช้แน่ๆ มาพร้อมกับผ้าก๊อตเทป พันขาเลย ไม่ให้ดูขาขาวสักหน่อย ก็ไม่ขาวแล้วนะครับตอนนี้ นี่เป็นมัมมี่รีเทิร์นไปแล้ว โอ้โห พระสงฆ์ อ้าปากค้างเลยวะ มาพร้อมกับไฟฉาย อันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แสงสว่าง เข็มกัด Trinity สัญลักษณ์ที่เป็นตัวโอ้โอเคอ่ะมันบอกให้เดินนะครับคือตอนนี้เราต้องเรียนรู้
Jonah, I'm out.
โจนา
Be careful, the way into the site is full of traps.
ฉันออกมาแล้วระวัง ด้วยทางเข้าพื้นที่เต็มไปด้วยกับดัก
They're protecting something.
Trinity ยังไม่เลิกสินะพวกมันกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง
Six weeks, and still no
หกอาทิตย์แล้วยังไม่มีวี่แววว่าใครเป็นผู้นำหน่วย Trinity ในพื้นที่นี้เลย แต่ฉันคุยกับคนเมือง พวกเขาดูตื่นเต้นจะมี วี ไอ พี มาในวันแห่งความตายชื่อโดมิงเกส เราควรตรวจสอบดู โอ้ยขอบคุณที่ทำให้อ่านช้าๆนะครับขอบคุณคนพากย์เสียงเลยนะฮะ คนเขียนบทอะไรแบบนั้นอ่ะเดินครับเดินเดิน เดินบนกำแพง ไม่นะ ก็เกือบจะสไปเดอร์แมนแล้วนะครับสำหรับลอร่านะฮะเป็นรองแค่ Assassin's Creed นะฮะ เออ ลายนั้นไปได้เกือบทุกที่ ไป เกาะสวย ผมไม่เอานะแบบนี้ <laughs> มันเป็นตาย่านหลายนะครับ อืมไอจุดๆที่มันเหมือนผิวสิวของใครสักคนหนึ่งนี่นะ มันสามารถที่จะเกาะและไปได้โอ้โหสวย คือลือนะครับคือลือไปลอล่าของเรา แรงเธอเยอะมากเลยอ่ะในการยึดเกาะนี่ นะ โอ้โหแล้วเจ็บขาด้วยนะครับขึ้นไปแล้วนะครับลอล่าของเราพร้อมกับเจอแสงอะไรเนี่ยแสงจากหน้าผาก ได้ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ
Jonah, I made it.
โจนาฉันเข้ามาแล้ว ฉันกำลังเข้าไปเกือบถึง แล้ว
Sorry I didn't wait. Be careful.
ขอโทษที่รอไม่ได้ระวังตัวด้วยนะ เออนะครับนี่คือ ผลพวงจากการที่ผมขับรถไปและ พูดไปด้วยนะครับทำให้ผมพูดได้คล่องขึ้นและเล่นเกมนี่แหละก็มีส่วนนะครับมีประโยชน์หมดเลย จัดว่าแจ่ม มันสวยจริงๆให้ตายสิ นี่มันนางงามจักรวาลชัดๆเอ่อหมายถึงวัตถุนะครับนี่ นะลอล่าเธอก็สวยแหละ frame rate ผมอยู่ห้าสิบต้นๆนะครับหรือสี่สิบปลายๆ เหมือนจะมีเอ่อ คล้ายๆรีโมทนะมีคำว่าชาร์จด้วยนะครับ เอาวะฮะ ยกกล้องถ่ายรูป โอ้เหมือนกลุ่มดาวอะไรสักอย่างดาวอะไรดาวลูกไก่ลาล่า
Wow.
ว้าว
Get a load of this.
ที่นี่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ
Guess all that research
โอ้โทรศัพท์ผู้สาวมา สีภรรยาผมโทรมารอสักครู่หนึ่ง โอเคกลับมาต่อนะครับสีภรรยาโทรมาบอกว่า ทอดปลาหมึกให้หน่อย <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ อันนี้มันมีอะไรเนี่ยดูเหมือนการวิจัยทั้งหมดจะได้ผลตอนนี้เรารู้แล้วว่า Trinity ต้องการอะไร โอเค
Yeah, they really...
ใช่พวกเขาไม่ต้องการให้เราเข้ามาที่นี่จริงๆฉันดีใจที่เราตามบันทึกพ่อของคุณมาใช่ อือหือเลยนะ อือหือนี่แผลใช่ไหม ฉันเห็นตอนที่เดินทางทางดินถล่มใส่คุณเมื่อกี้อยากให้ฉันดูแผลให้ไหม บอกเป็นหยังค่อยโอเค
What is all this?
นี่มันอะไรวะเนี่ย
Constellations.
กลุ่มดาวจารึกนี่
Inscription is some sort of riddle.
มันเป็นปริศนาปลาสีชมพู
Pink fish.
ปลาสีชมพู
Silver crown.
ภูเขาที่มียอดสีเงิน จังไดล่ะบัดนี้
There's a date here.
มีวันที่อยู่ตรงนี้แต่แปลกๆนะดูเหมือนมันจะเสียหายหรืออาจจะ
Something's
จงใจก็ได้
looks like it was damaged, perhaps intentionally.
เธอคิดเหมือนกันเหรอ
Why would Trinity sabotage this?
ทำไมทรินิตี้ต้องมาทำลาย ที่นี่ด้วย
They usually just destroy it.
ปกติพวกมันชอบทำลายทุกอย่าง อยู่แล้วไม่หรอก
No, I think the damage is older.
ฉันคิดว่าความเสียหายนี่ แต่ใครจะไปทำลายมันกันนะเอาแล้วฮะทำงานแล้ว เหมือนจะสังเกตเห็นนะครับลาล่าเออ หายนะมาเยือน ว่ะ
We gotta get out of here.
เราต้องออกไปจากที่นี่นะครับโอ้โหห่วงถ่ายรูปลาล่าไม่ไม่ฉันต้องเอามันไปให้ได้ไม่ยอมว่ะไปเถอะเออ เดี๋ยวก็ไม่รอดทั้งคนทั้งกล้อง ไปแล้วครับ สี่คูณร้อยเราต้องกดไหมหรือว่าปล่อย ไปเร็วไปเร็ว รีบหน่อยอ๋อผมไม่ได้กดนะฮะปล่อยเลย กระโดดออกมาอือหือ ถ้าไม่ลากฉันออกมาฉันคง อยู่ข้างในนั้น
And I'm dragged me out, I'd still be in there taking pictures.
ถ่ายรูปนั่นแหละ โอ้โห ถ้าติดอยู่ข้างในนั้นก็
Still be in there?
คงทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะโจนา
Don't know if you'd be doing
เธอไม่ห่วงชีวิตเลยนะ
Freshen up.
อยากจะไปล้างตัวไหมไปเจอกันที่ร้านกาแฟด็อกเตอร์โมมิงเก
Regroup at the cafe.
ต
Dominguez is supposed to be there.
ก็น่าจะมาที่ นั่นคืนนี้ด้วยได้เลย
Sounds good. I'll try to decipher the
ฉันพยายามไขปริศนาดูว่าวันที่มันเกี่ยวข้องอะไรถูกต้องปลาสีชมพู
Fish, Crown Mountain.
ภูเขามียอดสีเงินฉันจะลองค้นดู
This cafe?
ว่าแต่ร้านกาแฟนี้เขาว่ากันว่าอร่อยมากเลยนะ
I know the chef.
ฉันรู้จักพ่อครัว
Very hungry.
แต่ค่อยบ่หิวไหมแต่หลังจากผ่านเรื่องราวทั้งหมดนั้นมาฉันหิวจนจะกินปลาวาฬได้เลยแหละ ต้องวาฬสิวาฬมันไม่ใช่ปลานะ หรือบางคนก็เรียกปลาอ่ะแล้วแต่นะครับเกาะโกซูเมล เม็กซิโกนะฮะ ไม่รู้ว่าไอ้เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไร นะครับผมค่อยเอาไปเอาออกทีหลังนะฮะให้มันขึ้น YouTube ลิขสิทธิ์ไปก่อนมันมีเมนูปลดอยู่ ผมอาจจะเล่นไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทอดปลาหมึกแล้วให้สีภรรยาที่กำลังเดินทางมา โจน่านะครับ กระดกไปนั่นไงเขาอยู่นั่น
There he is.
Anything new on Doctor Dominguez?
มีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับด็อกเตอร์โดมิงเกสเหรอไม่มีมาก
Not much.
หรอก
He's leading a few Trinity digs in the area.
เขานำ การขุดค้นทรินิตี้ใน พื้นที่
My father mentioned him in his journal, more than once.
เพราะฉันเคยพูดถึง บันทึกเขาแต่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
He was an expert on
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านซากปรักหักพังยุคล่าอาณานิคม
colonial
Guy. Big help with that.
ทุกคนบอกว่าเขาเป็นคนดีนะช่วยเมืองนี้ไว้
So how's your leg?
แล้วขาคุณเป็นไงบ้าง
Jonah, look.
โจนา ดูนี่สิ ปริศนานี่
The riddle. Its directions.
มันเป็นแผนที่
To find the hidden city, go south along the shore until you find Pink Fish.
หากต้องการหาเมือง ลับให้ไปใต้ เลียบ ชายฝั่งจะพบ ปลาสีชมพูโอ้ฉันมีข้อมูลเรื่องนั้นอยู่แล้วแหละมันคือโลมาสีชมพู
I, I found some info. It's pink dolphins found only in the Amazon.
พบได้เฉพาะแม่น้ำ อเมซอนแล้ว
It goes on.
มันยังมีไงต่ออืม
Then chase the heart of the serpent to the silver-crowned mountain.
ไล่ตามรูปหัวใจของงูไปยังยอดภูเขาสีเงิน เบิ่งนี่สิ
It's the constellation Hydra, the serpent.
นี่คือกลุ่มดาวไฮดรา
This star is the heart.
งูไง ดวงดาวนี่คือ ห่วงใจ
It's set in the southwest.
มันอยู่ทางทิศตะวันตก
West from the Amazon.
ออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จากแม่น้ำอเมซอนบราซิลเลยเหรอเปรูจ้ะเปรู
Brazil.
วันนั้นจากซากปรักหักพังที่นั่นเห็นไหม
This date from the ruins. If you look closely, it's damaged.
ถ้าเบิ่งดีๆเจ้าสิเห็นความเสียหายเลขนี้ดู
This number
เหมือนเลขสิบสามหลักของชาวมายันแต่จริงๆแล้วมันคือ
looks like the Maya thirteenth, but what if it's really an eight?
เลขแปดหลักละ ถ้าคิดการรวมตัวเคลื่อนไหว
With precession, it would...
ของแกนโลกแล้วมัน
Uh, precession.
การเคลื่อนของวัตถุ
The Earth tilts, so over time the stars appear in different places on the horizon.
วัสดุ โลกเอียงหลังจากที่ผ่านไปดวงดาวจะปรากฏตำแหน่งท้องฟ้า
Important if you're navigating by the night sky.
สำคัญมากที่คุณต้องใช้ท้องฟ้ายามค่ำคืนโอเค
In the Maya calendar, there was two thousand year difference.
ในปฏิทินของชาวมา ยัน มันแตกต่างกันตั้งสองร้อยปี
Back then, the heart of the serpent set directly to the west.
สองพันปีมั้งเออ ในจัง อ่ะไม่ทันแล้ว
So that's why it's in Peru, not Brazil.
เพราะงั้นมันอยู่ในเปรูไม่ใช่บราซิล
Trinity has been looking
ทรินิตี้ตามหาผิดที่แล้วใช่
Exactly. We need to look for the Silver Crown Mountain in Peru.
เราต้องไปหา ภูเขาที่มียอดสีเงินในเปรู
There's more. Um, something about uh, a key.
แล้วยังมี อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ กุญแจ
What is Trinity looking for?
ทรินิตี้กำลังตามหาอะไรในเมืองนั้น คุณหมอเราเจอแล้ว
Yes.
ใช่ไหมเอาให้ฉันดูหน่อย
Show me.
เอาเลยฮะจ่ายตังค์ด้วยน่ารัก มาก
You heard that too, right?
คุณได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
See where he goes.
มาดูกันว่า
Wait, hold on.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนทรินิ ตี้กำลังจับตาอยู่ที่นี่อยู่อย่าพยายามให้เป็นจุดสนใจดีกว่า
Trinity's watching this place.
ใส่หน้ากากเข้าหาชุมชนนะครับไม่จริงใจนี่หว่า บทสนทนาค่อนข้างจะเร็วนะครับและผมมีความสามารถในการอ่านได้เพียงเท่านี้นะครับผมพยายาม ที่สุดแล้ว
Trinity's people are armed.
คนของทริ นิตี้มีอาวุธฉันได้ยินมาว่าพวกเขาส่ง
I heard they brought in reinforcements.
กำลัง เสริมมา
I'll stay out of their way.
ฉันจะอยู่ห่างๆพวกมัน
I don't want
ฉันไม่อยากให้ เกิดเรื่อง
with the last cell we took down.
แบบที่หน่วยสุดท้ายที่เราจัดการไปโอ้โห
They must know we were at the other site.
พวกมันต้องรู้ว่าเราเคยอยู่ที่ นี่
So much for a night off.
พักผ่อนยาวๆที่นี่คงหมดสิทธิ์แล้วแหละ
Where did Dominguez go?
โดมิงเกสหายไปไหน
He can't be far.
เขาคงไปไม่ ได้ไกลต้องอยู่
He must be in the courtyard somewhere.
ในลานภายในนี้แหละที่ไหนสักแห่งอืม
Let's look around.
ไปดูรอบๆกันเถอะ
Sion must know something.
ต้องมีคนรู้เรื่องอะไรบ้างแหละ
Hey, Sammy, how's it going?
มัน เป็นการบอกใบว่าเฮ้ยแซมมี่สบายดีไหมแซมมี่อ่ะ มันเป็นการบอกว่าให้เราถามคนแถวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเล่นอีกสักสักหน่อยแล้วกันนะครับ
Let's keep looking.
เขาไปไหนแล้วเราจะไปหาดูกันต่อ ถามก่อนเลย
Any sign of him?
No,
เจอเขาหรือยังไม่เราไปหากันต่อเถอะ
let's keep looking.
ไหนลองคุยกับป้าดูดิ ใช่หรือเปล่าไอเด็กคนนี้ถูกจับไว้จุบได้ว่าแอบ
This one was caught drinking the ofrenda.
ดื่มเครื่องเส้นไหว้
<laughs> I do.
โอ้ฉันมั่นใจว่าตอน เด็กๆฉันก็ไม่ซุกซนต่างกันหรอกนะ
I'm sure I was just as mischievous as a child.
No need to punish him.
ซุกซนไม่ต่างกันเออ
The tequila will take care of that on its own.
เดี๋ยวเตกีล่าก็จัดการเองเขา ซัดไปเยอะอยู่
He drank.
เด็กนี่เหรอเตกีล่านี่เป็นชื่อเล่านะครับและเป็นชื่อตัวละคร องค์กรชุดดำที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในเรื่อง ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะเตกีล่าจะพูดสำเนียงคันไซ และใส่หมวกปีก ปีกแบบปีกบานๆอ่ะอารมณ์เจ้าพ่อมาเฟียนะเอ้านอกเรื่องเฉยเลยมาคุยกับเด็กหน่อย
Look, for my father.
เฮ้ยเพื่อพ่อฉันบางทีฉัน
Maybe I could light one for my mother.
อาจจะจุดให้แม่อีกสักอันหนึ่งโอเค อ่ะ
I'm not really Used to crowds.
ฉันไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่ อยากเจอ
The death
Stormguard หรือ Death มากกว่ากัน ไม่ที่นี่ก็ดีแล้ว โอ้โห เมื่อกี้เขาพูดถึง ภาคที่แล้วนะครับ คือ Rise of the Tomb Raider นะฮะ
Jonah, he's at the gate.
โจนาเขาอยู่ที่ประตูนั่น เห็นเขาแล้ว เออก่อนหน้านี้ผมไป ดูคำอ่านแล้วนะครับ มันอ่านว่า Tomb Raider จริงๆนะฮะ <laughs> Tomb Raider ผมพิมพ์คำศัพท์ในเว็บเลยนะฮะแล้วให้มันอ่านเสียงภาษาไทยดูมันออกเสียงว่า Tomb Raider จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่าผมถูกก็แล้วกัน อ่า เราจะไปทางไหนต่อ จำได้ว่ากด Q นะ ไม่น่าจะได้นะฮะ อ๋อ ให้เดินมาทางนี้เลยว่ะ ดี ตรวจดูให้แน่ใจได้ว่าฉันไม่โดนตาม เงี้ยละสิ โดนอยู่ไง ไม่ได้นะครับ อย่ามองไป
I think I can find another way around the wall.
ฉันน่าจะหาทางข้ามกำแพงไปอีกทางได้ ก็พูดต่อหน้าเขานะ
I'll take care of these guys.
เดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง เฮ้ยบ่ได้บ่ได้เฮ้
Hey, fellas, how you doing?
พวกคุณสบายดีไหม ก็ดี แต่ห้ามเข้าทางนี้
Heard there was some kind of
ได้ยินมาว่ามีเทศกาลบ้าๆอะไรสักอย่างและมีสาวๆแต่งหน้าเป็นโครงกระดูก พวกคุณรู้เรื่องบ้างไหม
Y'all know anything about that?
ชวนคุยนะครับ
Not for tourists.
นี่ไม่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยว เออ ไม่นะ มาเรียชวนฉันมา คุณรู้จักเธอไหม เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องฉัน ยายของฉัน เธอมาจากที่นี่ ไม่เหมือนฉัน ขอให้ดวงวิญญาณฉันจะทำเครื่องเซ่นไหว้หรืออะไรนั่นน่ะ ไอ้ที่เอาผ้าห่มมาทำอะไรสักอย่างน่ะ เอางี้ ฉันเห็นแล้วว่าพวกคุณยุ่งอยู่
I won't waste any more of your
ฉันจะไม่เสียเวลากับพวกคุณอีก
Y'all keep on
พวกคุณทำไปเถอะ
Thanks for your service.
ขอบคุณสำหรับการบริการคุ้มครองพวกเราให้ปลอดภัยแล้วเจอกัน น่า จังสั่นเลยบ่
Jonah, I'm in.
โจนาฉันเข้าไปแล้ว ดี
Those guards weren't at the gate earlier.
พวกยามไม่ได้อยู่ที่ประตูเมื่อ กี้
Dominguez must suspect something.
โดมิงเกสต้องสงสัยอะไรบางอย่าง จะสงสัยอะไรล่ะครับ
Estuve teniendo pesadillas sobre devastación y muerte.
เอาไงทีเนี้ย เดินผ่านได้เลยใช่ไหม
Como las premoniciones.
โอเค แทรกตัวเข้าไป
Excuse me.
Sorry madam Sorry madam เอ้ย มาดาม เดินครับ อืม มีพิธีกรรมโน่นนี่นั่น เอาว่าผมจะไม่ได้แวะอะไรมากก็แล้วกันนะครับ ถ้าผ่านอะไรคุยได้ก็คุย จะมุ่งตรงไปที่เนื้อเรื่องเสียส่วนใหญ่
You make contact with the High Council.
คุณได้ติดต่อสภาสูงหรือยังผู้บัญชาการครับ ท่าน
Even after the fiasco in Brazil,
แม้กระทั่งหลักความล้มเหลวใน บราซิลก็ไม่มีใครตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำของคุณในองค์กร
no one questioned your leadership of the organization.
เรามาไกลเกินกว่าจะหยุดแล้วครับ
Yes, sir.
ท่าน
They are ready for anything.
พวกเขาพร้อมสำหรับทุกสิ่ง แม่นบ่อ้าย ตามครับ
Jonah,
โจนาโด มิงเกสไม่ใช่
Dominguez is not just the leader of this cell.
แค่หัวหน้าของกลุ่มนี้
I think he's the leader of Trinity.
ฉันคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าของทรินิตี้
We need to be careful.
เราต้องระวังอย่างเฮง ลอล่า
Yeah, yeah, I heard you.
ลาล่าอ่าฉันได้ยินคุณแล้ว โอ้ sorry sorry อุ้ยขอโทษครับคุณผู้
Disculpe, señorita.
หญิง
My fault.
ความผิดฉันเอง เจ้าไม่ได้ผิดหรอก ตึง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  เดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมฉาก frame rate อยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบสี่ นะครับ เปิดสุดเลยเลยอ่ะก็ได้ก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผู้ชมจะรู้สึกยังไงนะครับ กับเรื่องของที่ frame rate มันร่วงมันไม่ลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลดให้มันเหลือคำว่าสูงอย่างเดียว Let's go ไปกำลังโหลดพื้นผิวพนวะ
Someone set off a trap at the first site.
มีคนวางกับดักไว้ที่ site แรก เราคิดว่าเป็นครอฟ
Wait.
อ้าวสงสัยเหรอ
What's wrong?
เกิดอะไรขึ้นนะ
I want confirmation.
ฉันต้องการยืนยันครับ ผู้บัญชาการไม่ต้องการเดาอีกต่อไป
I'll make sure we get visual confirmation.
ฉันจะทำให้แน่ใจว่าเราได้รับการยืนยัน โอ้ สงสัยว่าเรา ตามสินะ โจนาพวกเขาอาจจะสังเกตเห็นฉัน
Jonah, they might have noticed me. Try the back alley.
ฉันจะลองเข้าตรอกด้านหลัง ฉันจะหาทางอื่น ทางนี้ไม่ปลอดภัยแล้วสินะ มันระแวงด้วยนะครับคำว่าครอฟนี่ ครอฟเป็นอ่าเป็นตระกูลลอล่านะครับลอล่าครอฟนะฮะ นี่ไง
Doctor, son muchos esos hombres.
คุณหมอ มีคนของคุณอยู่แถวนี้เยอะเลยครับ
Never be too safe.
ระวังไว้ ก่อนย่อมดีกว่า
You're very gracious. Thank you. We should go.
คุณใจดีมากขอบคุณ เราควรไปได้แล้วอ๋อรีบสินะ ผมว่าผมปรับเป็นสูงและ frame rate ขึ้นมาอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ ถือว่าดี แล้วนี่มันจอ ultrawide ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพิกเซลอะไรต่างๆ มันจะเยอะกว่า
This is Commander Rourke.
นี่ไงผู้บัญชาการรูทลูรุตเหรอ
Dominguez wants confirmation Croft is here.
โดมิ งเกตต้องการยืนยันว่าครอฟอยู่ที่นี่
You have the photo.
คุณมีรูปถ่ายผู้หญิง
Female, Caucasian, early twenties.
คอเคอร์เชียน อายุ ยี่สิบต้นๆเข้าใจดี
You got that? Well? Good.
ไหม
They'll find
เออ
Good. I don't want anyone.
ดีฉันไม่อยากให้ใครเข้าไปในนั้น อ่า ก็ระวังกันนะครับ รายงานข่าวสารนะตัวนี้มันเป็น ultrawide นะครับ เพราะฉะนั้นก็ frame rate แล้วก็พิกเซลอะไรมันก็จะ เขาเรียกว่าไงดี เออ อันนั้นแหละ พิกเซลมันเยอะนะครับ มันก็เยอะกว่า Full เอช ดี อ่ะ มันก็กินแรงเครื่องมากกว่าจอ Full เอช ดี นะครับ คุยได้นี่หว่า ไหนคุยดูสิเพื่อได้บทแสเฮ้
Hey, get out of the office.
ออกไปจากห้อง ทำงาน ฉันขอโทษที
Close the door when you leave.
Right.
ปิดประตูเมื่อคุณไป อ่าฮะ ชิบหายแล้วก็ประตูมันปิดอยู่ไง โอเคฮะ อย่าถือคนบ้า อย่าซาคนเมา sorry ไม่ต้องห่วงเล่นไปเถอะ
Don't worry. Go, play.
ดูเหมือนจะ
Readings at the site are unlike anything we've ever seen.
การ การอ่านค่าที่ไซต์ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเห็น อืม มันเป็นกุญแจสำคัญสำหรับขั้นตอนต่อไปของเรา
Key to our next If this is it, we'll be ready.
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราจะพร้อม ก็ดูเหมือนจะรักเด็กนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงของเขาหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นการสร้างภาพเล่นละครตบตาเสแสร้งอะไรก็ว่าไปนะฮะ อาจจะจริงก็ได้นะครับ ดูกันต่อไป บอกตามตรงนะผมจำเนื้อเรื่องแทบไม่ได้เลยนะครับถึงแม้จะบอกว่าเล่นมาเอ่อประมาณสักสี่ ห้าครั้งแล้วกัน
Jonah, we've entered the dig site.
โจ นาเราเข้าไปในพื้นที่ขุด
It's fenced off and there's a guard at the gate.
แล้ว มันถูกล้อมรั้วและมียาม ยืน
I'll find another way in.
ยืนอยู่ที่ประตู ฉันเจอจุดที่ดีแล้วฉันจะเฝ้าดูรอบนอกเอง หาทางอื่นเข้าไปในห้องพื้นที่ขุด โอ้โหปีนป่ายนี่ต้อง พึ่งลอล่าเลยนะครับกด คิว นะฮะเพื่อระบุว่าเราจะไปทางไหน กดกระโดดสองครั้งไป ตัดเข้าฉากนะครับ เหวี่ยงของลงมา และก็หน้ากากเปลี่ยนชุดเรียบร้อยวะ เอาละ รูดซิป มันต้องมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า วิดบึ้มอ๋อไม่ใช่
There's got to be more to these ruins.
ซากปรักหักพังเหล่านี้ต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆแม่นแล้วลอล่า เจ้าสิได้พ่อ
A Maya pyramid
เอ้ยเจ้าสิได้เจอพีระมิดของชาวมายัน
inside some sort of
อยู่นะข้างในถ้ำอะไรสักอย่าง
cave.
ผมเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะผมอาจจะได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับไป let's go
Take him into the ruins.
พวกเขาเข้าไปในซากปรักหักพังน่าจะไกลพอเพื่อที่จะไม่ได้ยินเสียง
Enough out of earshot. Don't make this hard.
ไม่ไม่ได้โปรดอย่าทำนี้มันยากกว่าที่ควรจะเป็น เกิดอะไรก็เกิดอะไรขึ้นมันเป็นความผิดของคุณเอง
It's your own fault.
ผมไปทางไหนต่อ อ๋อนี่ไง มัวแต่อ่านนะครับ เฮ้ย อีหยังละบะนี่
Would you get it over with already?
มานี่เลย ลอบสังหาร รีบทำให้มันจบๆซะมีคำพูดสุดท้ายจะสั่งเสียไหมเดี๋ยวๆฉันเป็นเจ้าที่รัฐบาลฉันควรจะมาที่นี่
Not anymore.
ไม่แล้วมิสเตอร์หัวหน้านักโบราณคดีการจ้างงานของคุณถูกยกเลิกแล้ว
Terminated. Please, no.
ไม่ไม่ได้โปรดฉันมีเงินฉันจ่ายให้คุณได้ อืมไม่เห็นเหรอ หมดประโยชน์ก็จะฆ่าทิ้งกันเลย นี่แหละฮะสันดาน จับมือฉันไหมนุ่มนะฉันจะไม่ทำร้ายคุณ
You work for Trinity.
คุณทำงานให้ทรินิตี้
What did they find?
พวกเขาเจออะไร
Well, they've been searching for a temple entrance for many years.
พวกเขาค้นคว้าทางเข้าวิหารมาหลายปี
Today they found it.
วันนี้พวกเขาเจอแล้ว
I have to go warn my sister.
ฉันต้องไปเตือนน้อง สาวของฉันเธอกำลังจะมาที่นี่เออถ้ามานี่ก็เป็นศพอ่ะรีบไปเตือนซะ
She's on her way here now.
เป็นซึ่งเป็นพี่ชายที่
Jonah,
ที่ดีนะครับ
Trinity just tried to kill a local archaeologist.
โจนาทรินิตี้พยายามจะฆ่านักโบราณคดีท้องถิ่น โอ้โหพระสงฆ์
I have to find what they're looking for.
ฉันต้องการหาสิ่งเหล่านั้นก็คือจะหานะ หยุดยั้ง นี่คือผู้บัญชาการลุก ทุกทีมเตรียมพร้อมปฏิบัติการแบ็กเอาท์ ปฏิบัติการดับไฟเหรอแบ็กเอาท์ อีกในความหมายหนึ่งมันแปลว่า ไฟดับนะฮะ
I know this figure.
ฉันรู้จักรูปนี้อิกเชลเทพธิดา
Ixchel, the goddess of the full moon.
แห่งดวงจันทร์พระจันทร์เต็มดวง
And this is Chak Chel.
โว้ นี่คือชักเชลพระจันทร์เสี้ยว
It's an inscription.
มีจารึกชักเซลกุญแจอยู่ในสายตาเธอไป
Chak Chel, key lies beyond her gaze.
อืมกำลังแบบแกะ
Key.
สำนวนอยู่กุญแจเหรอ
This is it.
นั่นเด้
Entrance must be down there.
ทางเข้าต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆ
Got to make my way down.
เอาละ ฮะ ต้องลงไปให้ได้ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทอดปลาหมึกก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับ Shadow of the Tomb Raider ฉบับภาษาไทย ขอบคุณที่รับชมทุกท่าน ไว้เจอกัน สวัสดีครับ อาบันทึกก่อนเดี๋ยวลืม เช็คเช็คเช็ค อ่า โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย